คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับอาซิมสุดปังอย่างนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจอาซิมด้วยกันนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาซิมกันด้วยนะ โอเค แล้ววันนี้อาซิมก็มีเว็บดีๆมาฝากอีกเช่นเคย เว็บอะไรเอ่ย เว็บสล็อต 5G นั่นเอง แจกทุกคลิป แจกง่าย แจกจริง และแจกดีมากนะคะ โปรดีมากเนาะ โอเค แล้ววันนี้อาซิมก็มีค่ายเกม XO ที่ปังๆมาฝาก ซิมถ้าจะไม่เคยได้เล่น XO เลยด้วยซ้ำมีเกมนี้แบบโหปังมาก ก็เลยอยากจะลองเล่นดู เฮ้ยว่ามันปังจริงไหม แล้วมันก็ปังจริงๆ ปกติซิมมาเล่นแค่ PG แต่วันนี้จะมาเล่น XO ให้ดู เกมอะไรมาดูกันค่ะ เกมนี้เลย ชื่ออะไรอะ ลองมาดูนะคะ ลองหาดูเนาะ โอเค ไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ ซิมมีงบอยู่ 503 บาทเนาะ มาดูกันค่ะ มาปรับเบ็ดลงกัน ซิมจะอยู่ที่ 5 บาทเนาะ โอเค ไปกันเลย คือซิมลองเล่นอะเฮ้ย เล่นแล้วรู้สึกเกมนี้มันปังจริงๆ ปังแบบปังง่ายมาก คือเห็นแต้มในกลมๆไหม เห็นแต้มใช่ไหม ถ้ามันได้อะคือมันได้ดีมากๆ คือเห็นไหมคะ ที่ซิมจะบอกเสมอว่าก่อนเล่นเกมนะคะ ให้อ่านการจ่ายของเกมก่อน แต่ละเกมมันจะไม่เหมือนกัน ใครที่เล่นแรกๆเนี่ยจะแบบว่าไม่รู้เนาะ มันก็จะแบบจับทางยากหน่อย ยากหน่อย แต่พอเล่นเป็นแล้วเนี่ย เราจะจับทางง่าย แล้วเราจะแบบ เฮ้ย มันได้ง่ายมากอะ แบบมันปังอะ การศึกษาตัวเกมนั้นสำคัญนะคะ การจ่ายของเกมต่างๆ แล้วเกมนี้คือปังมาก อยากจะบอก ต้องเอามารีวิวกันเลยอะ คือใครๆหลายๆคนจะชอบถามว่า XO ค่ายดีไหม แจกดีไหม คือบางทีแบบเราต้องไปหาดูค่ะ แบบมันจะมีสถิติเนาะ แบบต่างๆว่า เอ้ย เกมไหนแจก แต่วันนี้ซิมเลยมาลองเล่น XO ให้ดู เฮ้ย แล้วมันก็ปังจริงๆ มาดูกันว่าจะปังขนาดไหนนะคะ มาดูกันเรื่อยๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ คือ XO นี่แบบว่า ตั้งแต่ซิมเล่นมาเนาะ มันค่อนข้างที่แบบกว่าจะหาเกมที่มันแมทกับเราแล้วแบบอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะนิดนึงเนาะ มันเกมมันเยอะมาก เดี๋ยวจะพยายามรีวิว XO ให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่ามันแบบมันดีมันปังเหมือนที่แบบว่าใครๆเขาเล่นแล้วมัน work มากอะไรอย่างงี้เนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้ซิมจะได้เท่าไหร่ จัดไปค่ะ ไปเรื่อยๆเลย เฮ้ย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 มายังมายัง ตอนนี้จาก500เหลือ400กว่าบาทแล้วเนาะ แต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังค่ะ เราจะบอกทุกคนนะคะ เราต้องมีงบในใจค่ะว่างบต่ำที่เราจะแบบไอ้นี่ที่เรารับได้เท่าไหร่ แล้วงบที่เราวันเนี้ยเราได้พอใจเท่าไหร่ อันนี้คืองบที่สำคัญนะคะ ที่จะให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติ ก็คือตั้งงบในใจทั้งสองงบ งบเสียนะคะ แล้วก็งบที่ปัง เนี่ยค่ะ คือสำคัญนะคะ ที่ต้องตั้ง มันคือสติที่ทุกคนต้องมีในการเล่นนะคะ วันนี้มีมา500ตอนนี้เหลือเท่านี้แหละ ไปดูกันว่าซิมจะลงเอยยังไงโบฟี่ไบรโบนัสนั่นนั่นนั่นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ว่าความปังมาเยือนแล้วว่าความปังมาเยือนแล้ว เลิศเลิศเลิศบอกเลยว่าเลิศ เห็นไหมเกมเนี้ยปังจริงๆ มาดูกันว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ โอ๊ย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 อ้าฮ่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 ามาดูกัน มาดูกัน มาดูกันค่ะ 11 High College เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิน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  1,390 เห็นไหมว่าเลิศมาก เลิศจริงๆ เกมนี้นะคะนำไปใช้นำไปเล่นกันได้เลย เดี๋ยว นี่เห็นไหมคะ เห็นรูปเกมที่ซิมไอ้นี่ไว้ไหมเนี่ยค่ะ เกมนี้ปัง เอาไปลองใช้ลองเล่นกันเลย อยากจะบอกว่าปังจริงๆ เห็นไหมคะว่าซิมได้ทั้งหมด 1,756 บาท เห็นไหมจากมีที่ 500 บาท ปังขนาดไหนคิดเอา สุดยอด งบหลักร้อยจะได้หลักพันกลับไป คือมันปังจริงๆ ปังมาก เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ โอเคไว้เจอกันใหม่นะคะ นี่อย่าลืมโค้ดท้ายคลิปค่ะ SL5G 2251521 นะคะ แอด อันนี้คือโค้ดที่แคปไปให้แอดมินเนาะ แล้วใครที่อยากเล่นเกมติดต่อมาคุยว่าเฮ้ยเกมไหนปังบ้างอะซิม เกมไหนเลิศเกมไหนแจกดี แอดไลน์ซิมมานะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ข้างล่าง YouTube เนาะ ส่วนใครอยากเล่นเกมนะคะ แอดไลน์ slot 5G นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย